สวัสดีครับ อย่างที่ทิ้งท้ายไว้ในตอนที่แล้วนะครับว่าตกขาวปกติคือมูกใสๆ pH ความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ที่ 3.5 ถึง 4.5 ลักษณะเป็นแป้งเปียก ดังนั้น ตกขาวผิดปกติ มักจะเกิดจาก อย่างไร สาเหตุจากอะไรเรามาฟังกันนะครับ ประการแรก สิ่งที่เราจะบอกว่าตกขาวผิดปกติแน่นอน ตกขาวอย่างที่หมอเคยบอกว่าเป็นมูกใสๆจนถึงแป้งเปียก ถ้าไม่ใช่มูกใสๆจนถึงแป้งเปียก สีเปลี่ยนไปเช่นเป็นสีเหลืองบ้างเป็นสีเขียวบ้าง เป็นสีเทาๆบ้างอันนี้ก็ถือว่าผิดปกติ อันที่สองนะครับก็คือลักษณะของตกขาวที่เป็นหนืดๆเหมือนแป้งเปียก ถ้าเขาเป็นลักษณะเป็นฟอง ถ้าเขาเป็นลักษณะเป็น ตะกอนเหมือนนมบูดกะทิบูด ถ้าเขาลักษณะเป็น เมือกเมือกฉาบ ช่องคลอดอันนี้ก็ถือว่าผิดปกติ นะครับ อันที่3ก็คือกลิ่นครับอย่างที่บอกอาจจะมีคาวนิดๆแต่พอกลิ่นเหม็นรุนแรงกลิ่นเหมือนปลาเน่า กลิ่นเหมือน เนื้อเน่าอันนี้ก็ถือว่าไม่ปกติ สาเหตุของตกขาวที่ผิดปกติอาจจะแบ่งเป็น 3-4 สาเหตุ ใหญ่ๆนะครับอันดับแรกครับมักจะพบในเด็กครับคือสิ่งแปลกปลอมครับ คำว่าสิ่งแปลกปลอมก็คือเช่นน้องๆหนูๆอายุ3ขวบ4ขวบจนถึง10กว่าขวบจนถึงวัยรุ่น อาจจะเล่นของเล่น ใช้ อุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ใส่เข้าไปในช่องคลอดอันนี้เกิดการติดเชื้อแน่นอนครับแล้วก็มักจะเป็นเชื้อที่เกิดจากแบคทีเรียนะครับสาเหตุที่2นะครับที่พบได้บ่อยนะครับในกรณีที่ตกขาวผิดปกตินะครับก็เกิดจากการติดเชื้อที่เกิดจากเพศสัมพันธ์ซึ่งพบได้บ่อยมากครับ การติดเชื้อที่พบติดจากเพศสัมพันธ์เนี่ยก็แบ่งออกเป็นเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัสและก็เชื้อรา นะครับส่วนตัวเชื้อตัวไหนเดี๋ยวเรามาฟังกันในรายละเอียดตอนต่อไปนะครับสาเหตุอันที่3ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ตกขาวปกติก็คือไม่ใช่เกิดจากการติดเชื้อ เป็นสาเหตุที่เกิดจากเนื้องอกครับทีนี้เนื้องอกที่ว่าเนี่ยก็อาจจะเกิดจากเช่น เนื้องอกธรรมดาของปากช่องคลอดเนื้องอกธรรมดาของช่องคลอดเนื้องอกธรรมดาของ ผิวที่อยู่ด้านนอกนะครับอันนี้เป็นอันที่หนึ่ง ซึ่งพวกนี้เนี่ยจะทำให้เกิดตกขาวน่ากวนใจ แต่ถ้าเกิดเป็นตกขาวที่เกิดจากเนื้อร้ายพูดง่ายๆ ก็คือมะเร็งนั่นแหละครับนะครับ ตกขาวที่เกิดจากมะเร็งเนี่ยมักจะมีกลิ่นเหม็นรุนแรงและที่สำคัญมักจะมีส่วนผสมของเม็ดเลือดหรือเลือดติดมาด้วยนะครับอันนี้ก็ดูแทบจะดูออกได้เลย ส่วนสุดท้ายสาเหตุของตกขาวอีกอันหนึ่งนะครับก็มักจะเป็นเชื้อแบคทีเรียเช่นกันอันนี้มักจะเกิดจากสุขนิสัยหรืออนามัยที่เราเข้าใจกันผิดสาวๆเกลียดใช่ไหมครับความอับชื้นสาวๆเกลียดใช่ไหมครับเรื่องของกลิ่นสาวๆเกลียดใช่ไหมครับเรื่องของความเฉอะแฉะสาวๆเกลียดใช่ไหมครับเรื่องของตกขาวที่ออกมาแล้วติดกางเกงในไม่สวยทีนี้ก็เลยเอา ผลิตภัณฑ์โน่นผลิตภัณฑ์นี่ล้างบ้างสวนล้างบ้างอันเนี้ยมันไปปรับไปทำให้ไอ้เจ้าเชื้อแลคโตบาซิลัสซึ่งเป็นเชื้อประจำถิ่นที่อยู่ในช่องคลอดเขาเนี่ย หายไปตายไปดังนั้นถึงมีเชื้อแบคทีเรียน่าเกลียดน่ากลัวเชื้อปรสิตเชื้อไวรัสเชื้อราเข้ามาแทรกแซงนะครับส่วน อะไรจะเป็นปัจจัยส่งเสริมที่ทำให้เกิดการติดเชื้อได้ มาตามต่อกันนะครับใน episode ที่3นะครับด้วยใจหมอจิมและห่วงใยครับ